โอ้ สวัสดีครับ มาอยู่กับ Tamukun นะครับ เป็น Dead Space EP ที่ 12 เนาะ วันนี้น่าจะเป็นวันที่อัดน่าจะเป็นวันที่ 28 นะครับ ก็เก็บมาต่อกันดีกว่าเนาะโทษทีผมหายไปนานนิดนึงนะครับวันนี้ไปต่างจังหวัดมานะครับ quest ได้ไปไหนต่อเนี่ยฮะ Get access to food store food storage นะครับ ก็น่าจะไปจัดการในตัวที่ว่ามัน ไอตัวใหญ่นั้นนะครับ เฮ้ยแต่ก่อนไปขอเช็คของก่อน ซื้อปืนหรือยัง170 102 นัด 37 นัดน่าจะครบแล้วแหละ เหมือนผมจะรวยนะอันนี้ ได้อยู่แต่ว่า มีไฟกับอันนี้อะไร Force Energy นะครับ ยาไม่มีเลยอะ เอามาเลย2อันนะครับ ใช้ให้หมดนะครับ ขอดู map หน่อยซิว่า ไอ้เครื่องนี่อยู่ไหนอะ อ้าว อ๋อต้องขึ้นไปชั้น2ป่ะ อ่ะไม่เป็นไรซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ ไปต่อ ไหน เปิด airlock
Contamination detected in food storage. Cycling airlock.
Damn it! The airlock's open, but the Leviathan's too strong. It's clinging to the interior of food storage. We need more enzyme.
There's no time. I'm going in. Maybe I can cut it loose.
The Leviathan has a 10 kiloton mass. Do you really need me to tell you this is a bad idea?
Well, I'm all out of good ideas, so guess what's left?
โอเคครับ ตอนนี้คือเหมือนกับว่าดร.ครอสเนี่ยบอกว่าเลเวทานตัวเนี้ยมันยังแข็งแกร่งอยู่เลยนะครับแต่ว่าไอแซคบอกว่าไม่มีเวลาแล้วนะครับเขาต้องทำเท่านั้นนะครับ โอ้โห
Entering zero gravity.
โอ้ my god มา อันแรกก่อนเลย ไม่ได้เดี๋ยว โอ๊ยโอ้โหเปิดก่อนเลยเหรอ โอ๊ย เราต้องสู้มันยังไงอ่ะ อ๋อ รู้แล้วนั่นไอ้เหลืองๆครับไอ้เหลืองๆมาเลยตัวไหนต่อไป ตัวไหนต่อไปตัวขวาเหรอ อุ๊ยโอ้ ไม่ทันน่ะ ผมรู้แล้วต้องสโลว์มัน ใช่ไหมเออ มานี่ดิ เออ โอเค มา หมดยางระเบิด มันทำอะไรอ่ะ โอ้โห นี่ เอาเฮ้ย อ๋อ ต้องยิงมันก่อนต้องยิงมันก่อนตัวนี้ เปิดสิโนม เปิดดิ เปิดมา
Toxic hazard detected.
No, no, no. It's expelling all its gas reserves. It must be close.
ทำอะไรมันปล่อยแก๊สเหรอ
Isaac, finish it off.
ไอ้แซคจัดการเลย ไม่บอกก็ทำอยู่แล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหปืนผมแรงไม่พอว่ะทุกคน โอ้โหสู้ไงดีวะเนี่ย อันไหนด้านขวาเหรอใช่ตรงกลาง เอ๊ะ อันนี้ทำอะไรอ่ะอ๋อออกอวกาศเหรอ อ๋อ
Toxic hazard cleared.
โหดีนะซื้อกระสุนมาก่อนครับ เกือบไปแล้ว
And lo, you crushed the heads of Leviathan. He will be meat for those in the wilderness. Thank you, Isaac. Come back inside.
กลับมา แซก
We should talk.
เราต้องคุยกันโอเคก่อนกลับมีของป่ะ เสียไปเยอะนะ ต้องได้อะไรคืนบ้างอ่ะ คืนป่ะ ได้ไหม ไม่พลาด ไม่พลาด ผมไม่พลาด นี่ โอ้ยยาเยอะจัง แต่ก็ใช้ไปเยอะอยู่ อ๋อ2อันครับ แค่2อันเนาะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เช็คอีกทีเพื่อความชัวร์ ไม่มีอะไรแล้ว ไปต่อ
Exiting zero gravity.
The air quality's improving.
อากาศดีขึ้นแล้ว
There's still pockets of gas trapped here and there.
ผมยังมีแก๊สอยู่
Here and there, I can handle.
เล็กน้อย
Listen,
ฟังนะ
Jacob, my Jacob. Last I heard, he was on the mining deck with some other survivors.
เจคอบ ของฉัน
He said they were building an SOS beacon.
Did they finish it?
He said it was nearly done, but I haven't heard from him in a while. I can't leave yet. I need to make sure the air is safe to breathe. But if you can find that SOS beacon, call for rescue.
I will. Mining deck. Okay, got it. And if I meet Jacob?
Tell him I'll find him. He's all I want to see.
โอเคครับ ต้อง
An SOS beacon. Someone jettisoned all the others. Isaac, there's a shortcut to the mining deck, near Cross's workstation. I'll get it open. Goddamn. We might actually get out of this nightmare.
Chapter 6 complete นะครับ Environmental Hazard Chapter 7 Into the Void นะครับ เข้าสู่ความกลวง โอเค ก็คือดร.คอสบอกว่านะครับ น่าจะเป็นแฟนเขานะครับ ชื่อเจคอบเนี่ย เจคอบเนี่ยกำลังสร้าง SOS Beacon หรือสัญญาณขอความช่วยเหลือนะครับ ที่อยู่ที่ส่วนเจาะนะครับ แต่ว่าดร.คอสยังมาด้วยไม่ได้ เพราะว่าดร.คอสต้องทำให้อากาศบริสุทธิ์ก่อนนะครับ เขาจะ make sure ว่าอากาศบริสุทธิ์เนาะ ฉะนั้นเราก็ต้องไปที่ mining deck นะครับ เพื่อสานต่อไอ้ beacon เนี่ยให้เสร็จนะครับ ไอ้ stasis ผมหมดว่ะ อันนี้ปะ แล้วผมถลุงไม่หมดแล้วด้วย เกลี้ยงเลยเมื่อกี้นี้ โห ยาก็ไม่เหลือเนี่ย ตายแล้ว ตังก็ไม่ค่อยมี โหต้องทิ้งไฟไปก่อนเอากระสุนนี้มาก่อนว่าแล้วเชีย ไม่น่าห้าวเลยซื้อไม่หมดเลย แต่เพิ่งมีอะไรนะตังไม่ค่อยมี
The mining deck systems are running haywire. Great. Let me work on the elevators. Any idea where Temple's SOS beacon might be?
I'll check the mining control room. The launch tubes there could send out a beacon easy.
Anyone there?
Hammond? Where are you?
In the vents, hoping they don't hear me.
Yeah, those things are everywhere.
No, the unitologists. They're all here on the crew deck. They've lost it. One of them stabbed her friend in the head. He just stood there. He fucking smiled. They're going somewhere.
Hammond! Shit. Lost the signal again. We gotta find that beacon, Isaac. Fast.
ก็แดเนียลคุยกับไอแซคนะครับว่าจะหา beacon ที่ไหนนะครับไอแซคก็ตอบว่าน่าจะอยู่ในที่ยิงกระสวยเนาะส่วนแฮมมอนก็ติดต่อมาว่าพวก Unitologist คืออะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจ กำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ก็กำลังจะมาก็น่าจะมาหาเราแน่เลย นะครับ ไม่มีอะไรสู้เลยนะถ้ามาหาเราอะ หมดแล้วนะทุกอย่าง หมดแล้ว ไม่เหลือสักอย่างนะครับ คุณต้องไปไหน ไปทางนี้ ไอ้พวกนี้มันคืออะไรอ่ะ อ๋อมันคือของ โอ้โหโหนดผมมีอย่างเยอะ ตรงนู้นก็จะมีของ ส่วนนี้ไม่ค่อยมีอยู่นี่
Whoa, there's something near you. A sealed room. Some kind of homebrewed security lockdown.
The miners locked up some nice gear. Too bad. I could have put it to work.
You still could, if we find the right rig codes.
The captain's rig won't get me in?
No, that lockdown's a custom job, but I can use the captain's codes to create an override framework. Didn't you find a senior officer's rig? A few more like that, and we're in business. Okay, framework's done. Find the rigs, download their codes into a bridge console, and it'll build you a master security override.
ฝ่าย Com Officer ไบลี่ลิฟนะครับ อ๋อ ผมไปเจอมาคนหนึ่งมั้ง มันต้องใช้ลิสต์คนอื่นนะครับ เดี๋ยวนะ quest มันคือ โอ้โห อันนี้ต้องมาเล่นเองเนาะ อยู่ฟอร์6ของ อ๋อนี่นะ Change for โอ้ย เมาส์กูไม่ค่อยไป เฮ้ย จริงก็อยู่นี่นะ ของมัน Mining Officer นี่ไง ถ้าเราเจอนะครับ ถ้าเราเจอเราก็ จะมาตรงนี้ได้เนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ ก็ตาม quest หลักไปก่อน เดี๋ยวผม tag ใหม่ โอเค แต่ มีอะไรไหมนะ ไปต่อตรงนี้นะครับ ยังไม่ไป เป็นไงจะโผล่มาไหมอะ นี่ไง ใช้หน่อยดิ ซื้อมาตั้งเยอะ เฮ้ย โห 7 อันเหรอโน่น ขายได้ไหม ไม่ใช่ ขายได้ไหม อันนี้ใช้เป็น burn ไหม มันมี rate of fire กับ reload time นะครับ DOT นะครับ แล็กไม่เอานะครับ แล้วก็ที่เราใช้จะเป็น Flamethrower กับ Pulse Rifle นะครับ Pulse Rifle อันนี้อะไร Increase นะครับ ไม่ได้ใช้ ใช้นี่ damage ให้แรงขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็ อีกตัวนึงเนี่ย ใช้ Force Gun ดีไหมอะ แต่ ไม่อยากใช้ Force Gun เท่าไหร่อะ เพราะว่า ใช้ Flamethrower ดีกว่า ใช้ Force Gun ดีกว่าว่า ปืนมันแรงดี Flamethrower ผมเอาไว้ใช้แค่เคลียร์ตัวที่เป็น ปล่อยลูกน้องตัวเล็กๆอ่ะ ก็น่ารำคาญ
Level 3 security clearance required.
นี่ก็ซื้อของ เหมือนมีตังค์อ่ะ จริงๆยาก็ไม่มี ขายนี่ได้ไหม เอ้ยเอาลืมซื้อยาปะโถ ไม่เป็นไรครับช่างมัน อ่ะ save ก่อนนะ save ก่อน ไปทำ beacon กันถ้าเจอ rig ของ Master Engineer ก็ดี
This is weird. Two of the mining subdecks are locked down, even though all systems are running. I'm gonna figure this out.
เขาบอกว่าเหมือนกับระบบมันล็อกดาวน์อยู่นะครับอ๋อนี่เราใช้ลิฟต์ใช่ไหม เรา ต้องไปที่ นี่ไงเราต้องไปที่ mining เนาะ เดี๋ยวไอ้เรื่องลิฟต์เดี๋ยวผมไปเล่นแยกกันดีกว่าครับจะได้ไม่งงแล้วจะงงกันว่า
Power routing malfunction. Please stand by.
เคยมีอะไรดีๆกับเขาหรือไง อ่ะ ยังไง จะออกมาไหม นี่ไงออกมาจริงๆตัวข้างหลังก็มาอีกตัวนึง ไอตัวนี้มันแปลกๆแก มาอีกไหม กระสุนไม่ค่อยมีต้องใช้อย่างประหยัดประหยัด เอาไว้ด้วยแล้วกันนะผมขอไปด้วยกระสุนไม่ค่อยมีครับช่วงนี้ยาจก กับดักข้างหน้า อ๋อ อะไรครับอ๋อ เราต้องเอามาวางไว้ครับ มีของไหมตัวที่ตายไม่มี ไปทางไหนอะ ไปทางนี้ขอดูหน่อยตรงนี้มีอะไร อุ้ยตรงนี้มีของต่อนะครับ ขอแวะไปดูได้ไหม นิดเดียว เอาไว้ตรงนี้สิ ล็อกซะงั้น เปิดได้ไหมอ่ะโอสตอเรจนะครับ พวกเก็บเกี่ยวแร่เนาะ แบบอเฮด เฮ้ย โอ้โหห้องกว้างอย่างนี้ มีของขายอย่างนี้ จะเอาตังค์ไหนซื้อ โอ้โห ตังหมดแล้วนะครับ ดูดิ ยาจกจัดอะ เฮ้ยขายก่อน Ripper ครับตอนนี้ไม่มีใช้แล้วนะ ขอซื้อก่อน ซื้อมาสำรองไว้ก่อน เพราะเราไม่มียาเลยนะครับ แต่เลือดเราเยอะอยู่แต่เราไม่มียา ตรงไหนอะ โอ้โหไม่เห็นนะเนี่ย อ๋อมันคือเบิร์นเราเนาะ อันนี้ใส่ไหม เข้าไป ไปทางนี้นะครับ ก็เดี๋ยว เฮ้ย แน่ ล็อกนะครับ ไปนู่นใช่ไหมโอเค save ก่อน save ทุกครั้งที่มีโอกาสนะครับ เพราะมันอันตราย จริงๆขึ้นไม่ไกลขึ้นข้างบน แค่นี้ แค่นี้ใช่ไหม โอ้ทางขวา จำมึงได้เฮ้ย นั่น คือตีโออะไรอ่ะ นี่ป้า engineer คนนี้ไหมไม่ใช่ ตัว อ๋อ มันขุดเจาะพวกแร่กันอย่างนี้ครับก็คือเอาพวกอุกกาบาตมาแล้วก็ล็อกไว้ในยานแล้วก็ดูดเจาะกันอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ล้ำนะ ไอ้ ครบไปยิง
Launch tubes sealed.
มันมีนี่มาให้เรา
Please contact Supervisor Dallas for authorization.
Finally getting somewhere with the mining deck systems. Got the SOS beacon?
No, and the launch tubes are sealed. I need a deck administrator's rig to get them open.
The deck admin is Supervisor Dallas. He's on the processing subdeck. I've got rig activity for a Jacob Temple 2, maintenance subdeck. Maybe he left the SOS beacon there. Just hope you can reach it through these malfunctions.
Not malfunctions. Traps. <laughs> The miner's way of holding the line.
Shit. Okay, I'll unlock the subdecks. Just make sure that beacon's not wired to anything.
โอเคต้องกลับไปใช่ไหม โอ้เกือบแล้ว นี่อะไรอ่ะ ไม่เกือบไปแล้ว เอาไปด้วย ต้องใช้แน่นอน แต่ยานมันใหญ่มากเลยนะแต่มันเอ้ยมันลงมาด้วยเอาไม่ทันแล้ว แน่ ตรงเนี้ยมันแปลกๆนะ โอเคครับ ก็ต้องขึ้นไปสินะอ๋อนี่ไงมันก็ขุดมาเป็นแร่เล็กๆใช่ไหม แล้วคือต้องไปตรงไหนตรงนู้นเหรอ อ๋อก็คือทางกลับนั่นแหละโอเค เดี๋ยวขอ save ไว้ทีนะครับ save ก่อนน่าจะตัดคลิปแล้ว เนาะ น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ EP 12 โอเคครับก็ในวันนี้น่าจะพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปตามหาแอดมินลิกกันต่อนะครับก็ยังไงรบกวนอย่าลืมกด Like นะครับ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับจะไม่ได้พลาด EP 13 เนาะยังไงวันนี้ ลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ